สวัสดีตอนเย็นในครัวครับผม เย็นนี้นะฮะเชฟจำเป็นนะลุงม้อยนะจะต้มปลากระพงขาวใส่เต้าเจี้ยว นะฮะ เครื่องปรุงก็มีอะไรบ้างนะเครื่องปรุงมี พริก นะฮะเขียวทุบ ห้าหกเม็ดตะไคร้ทุบรากหอมขิง หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเกลือนิดหน่อย เต้าเจี้ยว ผักชี ต้นหอมนะครับผม ชุดแรกเนี่ยผมจะใส่เครื่องปรุงชุดแรกลงไปก่อนน้ำเดือดแล้วนะมีเกลือนิดหน่อย อ่าใส่ลงไปละ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลา นะครับผม ก็ หาปลามาแล้วนะฮะก็ต้องแปรรูปให้กินได้นะครับผม นะฮะแปรรูปไม่เป็นก็เปิด YouTube ดูนะผมก็อาศัยเปิด YouTube ดู ผมไม่กลัวหรอกว่า ปลาจะเหลือนะ ถ้าแม่กินเหลือผมกินเหลือแน่นอนนะไอเชไอซ้ำกับไบเดน <laughs> หมาบ้านผมเนี่ยมันอร่อยแน่นอนนะผมเลยไม่กลัว <laughs> นะครับผมเอาน้ำเดือดละ น้ำเดือดผมใส่ปลา นะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกครั้งแล้วจะใส่เครื่องปรุง ชุดสุดท้ายก็มีเต้าเจี้ยวมีหอต้นหอม แล้วก็ผักชี นะครับผมนะฮะ ลงมือทำมีคำตอบนะชีวิตไม่มีอะไรยาก <laughs> ลงมือทำผิดถูกไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญขอให้ได้ทำ นะเราก็จะเกิดการเรียนรู้นะ learning by doing เรียนรู้จากการกระทำนะผมเป็น นักศึกษาช่างและเป็นครูช่างนะ ปรัชญาก็คือ learning by doing ถ้าคุณทำได้หมายถึงว่าคุณรู้ นะ <laughs> ถ้าคุณพูดได้อย่างเดียวแล้วคุณทำไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่ายังไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นช่างเนี่ยต้องลงมือกระทำถึงจะมีคำตอบครับผม เดี๋ยวผมรอให้น้ำเดือดก่อนนะเร่งไฟสุดได้แค่นี้แล้วล่ะ รอที่จะใส่เครื่องปรุงชุดสุดท้ายก็คือ เต้าเจี้ยวสองช้อนผมไม่รู้มันจะเค็มหรือเปล่า นะฮะ ไม่เป็นไรถ้ามันเค็มก็ นะผมกินไม่อร่อยแม่กินไม่อร่อยไอ้ทรัมป์ไอ้ไบเดนก็กินอร่อยแน่นอนนะไม่มีอะไร สูญเสีย <laughs> เอาน้ำเริ่มเดือด นะ ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ต้นหอมกับผักชี นะฮะ ทำเหมือนกับโรงครัว พลทหารนะโยนใส่โยนใส่ นะครับผม เดี๋ยวรอให้ เดือดอีกสักพักก็ ปรุงกินก็กินได้นะฮะ วันนี้กับเมนูปลากระพงขาวนะอ่าวทองคำต้มเต้าเจี้ยวนะเชฟลุงม้อยครับผมสวัสดีครับ